หามุมหามุมเจ๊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 โอ้ double kill โอ้ยมีมือ snipe มีมือ snipe มีมือ snipe เจ๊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 โอ้โหก็จะ finish ซะหน่อย ก็จะหักคอเจ๊ โอเค เข้ามาชุบกันดิ
Deploy.
เจ๊เจ๊เจ๊อะไรมานอนกันทำไมตรงหน้านี้ว้าเนี่ยตกใจเพื่อนเราเอง จะเป็นยังไง ถ้าลุงเริงลองเล่นปืน QSZ ปืนพกประจำกายของทหารจีนที่มีขนาดกระสุน 5.8 มิลลิเมตรขึ้นชื่อในเรื่องทะลุเจาะเกราะได้แรงจัดจ้านน้ำหนักเบา reload ไวยิงแม่นระยะกลางได้สุดเนี้ยบอกเลยว่าถ้าลุงได้พกปืนพกนี้ไว้ ใครเข้ามาใกล้มีร้องแน่นอน ไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า ไปกันเลยโอ้วันนี้ลุงก็มากับปืนพกที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเล่นกันนะผมนั่นก็คือ QSZ G2 นะผมพูด G หรือ G2 ไม่รู้แหละเรียกมั่วๆไปก่อนไหนลองดูดิปืนพกนี้มันจะโหดไหมทำไมเขาถึงไม่เล่นกันครับผมเจ๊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 อ่ะเปิดซิงก่อนนะผมตัวแรกก็แรงอยู่นะเจ๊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 โอ้โหอีกตัว เจ๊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 ล่วงเอื้อ แตกพี่อะไร เจ๊เจ๊ เจ๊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 เออ double kill โอ้ยแตกแตกแตก เจ๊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 อะไรพี่นอนอยู่ในควันเหรอเจ๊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  headshot เจ๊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  headshot เข้าหัวเลย ก็ใช้ได้อยู่นะปืนพกนี่ก็ไม่ได้แย่นะผมเจ๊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 เออแตกไปอีกหนึ่งเจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊แตก เพื่อนไม่เพื่อนหมอเขาน่าจะบุกกันไปหมดแล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรข้างหลังแล้วมั้งเจ๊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 โอ้มีคนคุ้มกันปืนใหญ่มีคนคุ้มกันปืนใหญ่เจ๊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  headshot โอ้โหแต่ก็แม่นใช้ได้นะเข้าหัวบ่อยอยู่นะผมปืนนี้ เจ๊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 แตก เจ๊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 อะไรพี่ขึ้นป้อมปืนเหรอ กูไม่ยอม เจ๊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 เออข้างหลังไล่มาอีก เจ๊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 แตกกินฟรีอีสปอร์ตครับผม